ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับเครื่องซักผ้า LG Smart Inverter นะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ ถ้าเจออาการแบบนี้นะครับ ลองไปเช็คอย่างที่ผมเจออาการมานะครับสาเหตุของมันนะครับ ลักษณะมันคือบอร์ดเสียนะครับพอเรากดเปิดนะครับ กดสตาร์ทปุ๊บ นะครับไฟทุกตัวนะครับ มันโชว์หมดครับ ลักษณะคือจะทำงานนะครับทีนี้ มอเตอร์มันไม่หมุนครับ มันพยายามจะหมุนอยู่นะครับ ลักษณะคือ มีอะไรไปติดขัดมันนะครับ หมุนค่อยๆเบาๆ แล้วก็ไม่ทำงานเลยนะครับสาเหตุของมันนะครับ เท่าที่ผมมาประมวลผลดูนะครับว่ามันมาจาก pressure วัดระดับน้ำอันนี้ผมไปเปลี่ยน pressure วัดระดับน้ำแล้วนะครับ <laughs> ไม่ได้ทำอะไรเลย ไปเปลี่ยน pressure วัดระดับน้ำตัวเดียวหายเลยครับเดี๋ยวเราไปดู pressure วัดระดับน้ำแล้วเราค่อยมาอธิบายว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ <coughs> ด้านหลังนะครับ ผมก็เลยไป <laughs> pressure มาลองดูนะครับเนี่ยครับ pressure switch หรือว่า pressure วัดระดับน้ำตัวนี้นะครับ มันเป็นของบอร์ดจีนนะครับบอร์ดจีนบอร์ดเล็กครับ ผมก็เลยเอามาลองเปลี่ยนดูนะครับ ปรากฏว่ามันใช้งานได้เลยครับทำงานได้ตามปกติเลย ไม่มีอะไรเสียหายเลยครับ ดีหมดเลยครับทำงานได้ตามปกติเลยครับ พวกวาล์วน้ำวาล์วเนื้อพวกนี้ครับทำงานได้ปกติหมด ก่อนที่ผมจะเอามานะครับเจ้าของแจ้งว่ามันไม่ทำงานนะครับไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ทำงานพอไม่ทำงานผมก็เอามาเช็คดู มันก็เป็นอย่างที่ผมว่าแหละครับเหมือนกับพี่น้องเจอกันมาบ่อยๆนะครับพอกดเปิดครับกดสตาร์ทมันไม่ทำงานเลยครับ มันก็มอเตอร์จะหมุนจุดๆๆๆมันเหมือนไม่มีแรงนะครับ ผมก็มาถอดดูสายไฟว่ามีอะไรติดขัด มันขาดหรือเปล่าประมาณนี้นะครับมันก็ไม่ขาดนะครับ หลังจากที่มันไม่ขาด ผมก็มาลองเปลี่ยนตัวนี้แหละครับ เพราะมีความสงสัยว่าไอ้ตัวนี้นะครับ มันไม่เสียครับ มันไม่เสียแต่ค่ามันไม่ได้ พอค่ามันไม่ได้ครับระบบสั่งงานมาจากเมมบอร์ดนะครับ มันอาจวัดค่าตัวนี้ไม่ได้ เนื่องจากว่าไอ้ตัวนี้มันน่าจะ ค่ามันน่าจะอ่อนไปแล้วนะครับ มันเลยส่งผลให้บอร์ดไม่สั่งงาน พอบอร์ดไม่สั่งงานปุ๊บระบบทุกอย่างมันก็ไม่ทำงานได้นะครับ อันนี้เป็นแนวคิดของผมที่สงสัยนะครับ ปรากฏว่ามันเป็นอย่างที่ผมคิดจริง ๆ ครับ พอเปลี่ยนปุ๊บอันนี้ครับมือสองเก่าด้วย <laughs> นะครับของบอร์ดจีนนะครับใส่แทนได้เลยครับทำงานได้ตามปกตินะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นรุ่น 12 กิโลนะครับ Smart Inverter Turbo Dump นะครับเนี่ยครับ <coughs> เนี่ยครับ ไม่ทำงานเลยนะครับ มันไม่ทำงานไม่ได้ พอเรากดเปิดกดสตาร์ทปุ๊บอะครับไอ้ข้างล่างมันก็จะ หมุนจุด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 เหมือนไม่มีแรงครับ ลักษณะเดียวกับบอร์ดเลยครับนะครับลักษณะเดียวกับบอร์ดเสียเลยครับเนี่ยครับ ที่แท้บอร์ดไม่สั่งงานนะครับบอร์ดไม่สั่งงาน เพราะว่าpressure มัน วัดค่ากันไม่ได้นะครับเหมือน pressure เสียนะครับ แต่อาการของตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Smart Inverter หรือว่ารุ่นธรรมดาพวกนั้นนะครับที่มี <coughs> รุ่นก่อนๆของธรรมดานะครับ ถ้า pressure เสียมันก็จะขึ้นPE เหมือนเดิมนะครับถ้า reed switch ด้านหน้าเสีย มันก็จะขึ้น DE เหมือนกันทุกอย่างครับ <coughs> เพียงแต่ว่ารุ่น Smart Inverter ที่ผมเจอบ่อยๆ คือ pressure จะเสียเร็วมากครับเนี่ยครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้มันไม่มี capa สตาร์ทมอเตอร์ครับ มันจะทำให้ตัวนี้ครับเสียบ่อยมากเลยครับนะครับบางครั้งถ้ามันเสียมันจะขึ้น PE เลยนะครับ แต่บางครั้งถ้ามันยังไม่เสียนะครับ มันจะวัดค่ามันจะสั่งไอตัวนี้ครับระบบบอร์ดนะครับจะอ่านค่ามันไม่ได้ มันเลยไม่สั่งงานครับ หลังจากที่ผมเอาไอตัว ของบอร์ดจีนนี่มาใส่อ้าวปรากฏว่า เรียบร้อยเลยทำงานได้ตามปกติทุกอย่างนะครับ ผมก็เลยเอามาเป็นประสบการณ์มาเล่าให้ พวกเราฟังนะครับว่า ถ้าเจออาการแบบนี้นะครับ ลองเปลี่ยน pressure switch ดูก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปเปลี่ยนเมมบอร์ดนะครับ เพราะว่า บางท่านไปเปลี่ยนเมมบอร์ดแล้วนะครับ มันยังทำงานไม่ได้อีกนะครับ ที่แท้มันมาจาก pressure switch ด้วยนะครับ อาการเหมือนกันเลยเบื้องต้นถ้าเราไม่อยากจะเสียเงินไปซื้อตัวนี้แพง เราก็ลองไปหา pressure มาเปลี่ยนดูก่อน หลังจากที่เราเปลี่ยน pressure แล้ว มันยังไม่ดีมันต้องมาจากบอร์ดครับ เพราะอาการมันเหมือนกันเลยครับเนี่ยครับ บอร์ดเสียกับ pressure เสีย มันจะออกอาการเดียวกันเลยครับ เพราะมันวัดค่ากันไม่ได้เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็หวังใจว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องมือใหม่นะครับ ลองไป เช็คกันดู ทดสอบเปลี่ยนไอตัว pressure วัดระดับน้ำดูก่อนว่า ถ้ามันดีก็เรียบร้อย เราไม่ต้องได้ไปเสียค่าใช้จ่ายมากมายนะครับ เพราะอาการเดียวกันเลย อันนี้ผมเจอมากับตัวนะครับ เจ้าของแจ้งว่า เครื่องซักผ้ามันไม่ทำงาน ผมก็เอามาลองดูที่บ้าน ปรากฏว่ามันไม่ทำงานจริงๆนะครับ ผมไปไล่แกะดูสายไฟเรียบร้อยไม่มีอะไรขาด ผมก็เลย ไปเอา pressure ตัวนั้นนะครับ มาเสียบดู ปรากฏว่ามันทำงานได้เลยครับ ไม่มีอะไรเสียเลย และที่ผมทำแบบนี้เพราะว่าผมเคยเจอมาบ่อย เจอมาบ่อยเกี่ยวกับ pressure เสียบ่อยรุ่นนี้ครับ รุ่น Smart Inverter พวกนี้ครับ pressure เนี่ยครับจะเสียบ่อย ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ เพราะว่ามันไม่มี capa สตาร์ทหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เพราะรุ่นอื่นเขาจะมี capa สตาร์ทมอเตอร์แต่รุ่นนี้มัน Smart Inverter พวกนี้มันไม่มี capa กระแสไฟมันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ <coughs> ทำให้ pressure ตัวนี้ครับเสียเร็วมากครับบางครั้งปีหนึ่งบางบ้านนะครับ ปีหนึ่งเปลี่ยนไป2ตัวเลยก็มีครับแต่ เอาพวกเราอาจจะยังไม่เข้าใจว่าเป็นที่มัน แล้วก็พากันไปเปลี่ยนบอร์ด <laughs> นะครับแต่ถ้าเจออาการแบบนี้ให้เปลี่ยน pressure switch ดูก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมาอ่านทางนี้นะครับ เพราะว่ามันกดแล้วกดเปิดมันออกหมดเลยครับเนี่ยครับ แต่ถ้าเรากดแล้วมันไม่ติดหรืออะไรเนี่ยพวกนี้มันต้องมาจากบอร์ด แต่ถ้าเรากดเปิดกดสตาร์ทแล้วพวกทุกอย่างมันไฟหน้าจอมันแสดงผล ปกติหมดนะครับ แสดงว่าบอร์ดน่าจะดีอยู่ เราลองไปเปลี่ยน pressure ดูก่อนนะครับ ขอบคุณมากมายนะครับสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับพี่น้องทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ